สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะ มาถึงแล้วครับ เนี่ยแหละ เริ่มจากตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นคลิป ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เจ้าปีศาจ ไขลายของเราทำการลอกบ่อตัวนี้ฮะ นี่หลังจากวิทน้ำไปแล้ว เอาแมคโครนะวิทน้ำไม่ใช่เอาเครื่องสูบน้ำสูบนะ นี่ฮะมาถึงตรงนี้ฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นไงบ้างหาปลาได้กี่ตัวแล้ว เปิดงานแรกก็เจองานหาปลาเลยฮะโอ้โห คนอะไร ชอบหาปลาอยู่แล้ว เดี๋ยวเสร็จจากนี่ก็ น่าจะคิดว่าน่าจะไปเก็บงานนะเก็บงานที่โรงเรียนครับถ้าใครได้ติดตามงานโรงเรียนจะรู้ว่า ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันจะไปเก็บงานครับหลังจากหัวหน้าโจยขับรถเกี่ยวข้าวฤดูกาลนี้จบลงแล้วฮะ เริ่มมาลุยงานแมคโครต่อแล้วฮะ มาเจองานแรกฤดูกาลนี้คือลอกบ่อฮะ ลอกบ่อหาปลาครับนี่อ่ะ กวาดหาเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้ปลาสักกี่ตัวบ่อนี้ ไอ้ตรงเนี้ยคงจะเอาไม่ได้หรอก เข้ามาไม่ได้หรอกครับ เอาเท่าที่เอื้อมได้ครับเอื้อมได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้น นี่ โอ้โห พื้นที่ตรงนี้ขึ้นชื่อว่าดินสมองนะฮะ ต้องระวังด้วยนะหัวหน้าแต่เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง ระดับปรมาจารย์แล้ว เออ แหมทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ลุยงานแม็คโครต่อ เอานี่ฮะเริ่มแล้ว ล้วงให้ลึกนะครับ เอื้อมเท่าไหนได้ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นครับ เจ้าของต้องการเก็บน้ำครับอยากได้น้ำใช้เอาไว้ในการรดต้นไม้รดผักครับ เดี๋ยวดูอย่าคอยดูว่า จะล้วงได้ลึกขนาดไหน นี่ เริ่มล้วงแล้ว อยู่ใกล้ไม่ได้นะ เจ้าของฉายาจอบ เจ้าของฉายาโหดมันหาผมนี่อยู่ใกล้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดน โดนอะไรโดนขี้โคลนกับน้ำนี่แหละ นี่เริ่มล้วงให้ลึกแล้วฮะ ดูท่าทางน่าจะมีปลาเยอะนะ นี่ มันเป็นบวกเก่า แต่ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูในคุในกระแป๋งฮะ ของเจ้าตาต้าว่าจับได้กี่ตัวแล้ว นี่ต้องยืนท่านี้นะครับ เพราะว่ามันเอื้อมได้ไกลฮะ แล้วก็ไม่อันตรายฮะ ถ้ายืนแนวขวางนี่ ถ้าดินมันสไลด์ขึ้นมานี่ โอกาสทรุดมานี่มีเยอะอันตรายครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ข้างหน้ามันยุบปุ๊บ ก็ยังเดินถอยหลังกลับไปได้ทันครับ ยืนต้องยืนแบบนี้นะฮะ ยืนไล่ขวางไม่ได้ฮะ ต้องยืนลาย ยืนแบบนี้ฮะ ถ้ามันยุบขึ้นมาปุ๊บยังไงก็ ข้างหน้าจมก็ยังสไลด์ไอ้ก็ยังถอยหลังไปได้ครับ นี่ การกลับแมคโครก็ต้องดูด้วยนะ นี่ โอ้โห ไม่ได้เห็นนานแล้ว ยังคงไวเหมือนเดิมนะ เจ้าปีศาจนี่ ยังไวอยู่ฮะ ก็หลายปีเหมือนกันแล้วนะ ไม่ใช่ว่าจะเจ็ดแปดปีเลยคันนี้ ตักไปทางน้ำนี่แหละเดี๋ยวมันก็แห้งฮะ <laughs> วิทย์มาเยอะแล้ว ตักไปทางน้ำนี่เลยฮะ อืม โอ้ เร็วอะ จอดไปนานเหมือนกัน จอดไว้นานเหมือนกันครับ นานกี่เดือนแล้วไม่รู้ นี่ นี่ เอาไปเลย ไม่ต้องทำงานนี่ไม่เคยกลัวรถเปื้อนนะ ลุยอย่างเดียวครับ แท็กก็ ฤดูกาลหนึ่งแทะแท็กทีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มารอบนี้นี่ โอ้โห ได้เห็นแคเรียได้เห็นลอลเลอร์ฮะ ธรรมดานี่มองไม่เห็นเลยนะ ดินอัดไว้เทียบ <laughs> แต่มารอบนี้เห็นสะอาดครับ เพิ่งโรงงาน อ่ะ เอาลึกๆว่างั้น เจ้าของก็ถือคุมาเหมือนกัน โอ้โห แต่ละคนนี่ เตรียมตัวจะหาปลา แต่ผมมองดูแล้วนี่ คนมันน่าจะเยอะกว่าปลาอีกนะ โอ้ เห็นแล้ว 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 เอื้อมทันไหม โอ้หลุดไหม หลุด หลุดไหม หลุดไหม โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 อ้าว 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 นี่ฮะ อ้าว ได้แล้วครับ ได้แล้ว อ่า เออมีนะครับเห็นแล้วครับ
นู่นน่ะตัวใหญ่อยู่นู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
ไหน เออเออเออโอ้โอ้โอ้หัวหน้าหัวหน้าโจ้ตกเจอปลาตัวใหญ่ครับ เห็นไหมทันไหมทันไหมทันไหม
ลงไปอะไรเมื่อกี้มันไม่ถึงหรอก
โอ้ยลูกกี้ นี่ตัวใหญ่ไหม โอ้ว่าตัวใหญ่อยู่ฮะ จะได้ไหมจะได้ไหม บอกว่าตัวใหญ่เลยฮะ เอาละฮะเอาละ ดูซิว่าจะเอาได้ไหม หัวหน้าบอกว่าเจอตัวใหญ่เลยฮะ ใหญ่ขนาดไหนเราคอยดูครับว่าจะได้หรือเปล่านี่มันลงมาในน้ำลึกแล้ว นอกจากจะวิดน้ำให้มันแห้งฮะเออ อันนี้ ตะเลงนะครับตะเลงหาแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเอา แกว่งหาแล้วฮะ เจอไหม อ่ะอ้าวบางคนก็มองเห็นครับ โอ้ย <laughs> ได้ไหมได้ไหม อ่ะละเลงต่อครับ ให้มันมึนเป็นหัวไปเลย ให้ปลาเวียนหัวไปเลยครับอ่ะ อ่ะบางคนก็ชี้นู่นชี้นี่ครับ แต่ตาตายังไม่เห็นเลย เห็นไหม ตัวประมาณเท่าแขนนี่แหละประมาณน่าจะประมาณโลงได้ครับ ผมก็เห็นอยู่ ได้ไหมได้ไหมอ้าวได้แล้วแหม เดี๋ยวไปดูว่าใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม ไหนไหน อ่านี่นี่นี่เอ เอ๊ ไม่รอดฮ่า นี่ สุดยอดสุดยอดเอาจนได้ครับเอาจนได้เอโชว์ให้ดูเลย เดี๋ยวไปดูบ้างตาตาตาเดี๋ยวขอดูหน่อยได้อะไรบ้าง ได้เต่าไว้เลยเออเออหลุดหลุด
แม่ตายแล้วแม่เต่าอ่ะ
ได้ สภาพเลย โอ้ มีตะภาพด้วยนะฮะ อ่ะ กับข้าวหรือกับแก้มก็ไม่รู้ครับ ได้แล้วครับโอ้โห ควานหาต้องนานกว่าจะได้ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าจะได้ไหม นี่จะต้องยืนท่านี้นะฮะอย่ายืนลายขวางครับ ถ้าดินสไลด์หรือยุบลงมานี่จะได้ถอนตัวออกได้ทันครับ อ้าวลงไปหาเลยฮะ หอยก็มีเอ้ยเจอแยะได้เต่าอีกแล้ว เต่าหรือตะภาพครับ
เต่าจ้า
เต่า นี่ อ่าได้เหมือนกันครับ แต่ของตาต้านั้นผมว่าตะภาพน้ำนะไม่ใช่เต่า แหม เอาบุ้งกีแกว่งน้ำ กวนน้ำให้ปลาได้มึนครับให้ปลาได้ ลอยขึ้นมาครับแล้วก็ตักเมื่อกี้นี้ <laughs> ดีผู้ชำนาญในการหาปลาโดยการใช้แม็คโครครับหัวหน้าโจ้ยเรา อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคงจะได้เห็นหัวหน้าโจ้ย กันในรูปแบบขับแม็คโครกันเรื่อยๆครับเพราะจบฤดูการเกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ